اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนกับเมื่อวานผมได้เปิดคลิป ด้วยดูอา ด้วยดูอาขอพรจากผู้เป็นเจ้าให้เรารอดพ้นจาก โรคภัยโควิดนะครับ ก็วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ 13 ที่ผมได้ทำคลิปตัวนี้นะครับ ก็ซึ่งตรงกับวันที่ 19 มีนาคมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มีสถิติที่น่าตกใจ ถ้าเราดูสถิตินี้ค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่จะ เพิ่มความรุนแรงให้กับ โลกใบนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่าในแต่ละประเทศ ผมคัดมา 10 ประเทศแรกนะ 12 ประเทศแรกของโลกนะครับ ว่า มีความ แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อว่าเราจะได้เป็นข้อมูลในการที่จะ วางแผนในหลายเรื่องนะครับ ซึ่งเวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ของวันที่ 19 ข้อมูลณเวลา 18 นาฬิกานะครับ มาช้าหน่อยนี่เนื่องจากว่าเพิ่งกลับจากที่ทำงาน ก็ วันนี้นะครับ ผู้ที่ติดเชื้อก็อยู่ในข่ายสงสัยว่าจะติดเชื้อทั้งหมดนะครับ 221,215 นะครับ ก็เพิ่มเป็นหลัก 200,000 แล้วนะครับ เพิ่มจากเมื่อวานถึง 21,255 คน เฉพาะวันนี้วันเดียว นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้ 997 คน บวกก็คือเป็นผู้ที่เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 8,977 คนนะครับ ในจำนวนนี้ ก็มีผู้ที่ อาการ หนักอยู่ทั้งหมด 6,602 คนนะครับ และก็รักษาหาย 84,359 คนมาถึงทั่วโลกนะครับ ทีนี้ข้อมูล ที่ว่ารักษาหายแต่ละประเทศตอนนี้ผมไม่ได้เก็บข้อมูลแต่ว่ามีข้อมูลผมไม่ได้รายงาน เอารายงานเฉพาะว่า ผู้ที่เข้าข่ายจะติดเชื้อที่มีการตรวจแล้วในแต่ละประเทศนะครับ ประเทศ 10 ผมเก็บไว้12ข้อ12ลำดับแรกของโลกนะครับที่มีการติดเชื้อ ที่ณเวลานี้นะครับประเทศจีน นะครับวันนี้ติดเชื้อเพิ่ม34คนน้อยนะครับประเทศจีนก็น้อยลงเรื่อยๆรวมก็คือผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมด 89,028 คนแล้วก็เสียชีวิตเฉพาะวันนี้อย่างเดียวก็8คนนะครับรวมและเสียชีวิตทั้งหมด 3,245 คน ประเทศอิตาลีอันนี้ก็หนักอาการหนักมากนะฮะ ประเทศจีนเมื่อกี้นิดนึงประเทศจีนผู้ที่มีอาการหนักอยู่ 3,610 คนนะครับ ต่อไปประเทศที่2คือประเทศอิตาลีอันนี้อาการหนักมากเลยแต่บอกหนักมากๆผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้เฉพาะวันนี้อย่างเดียว 4,207 คน 4,207 คนนะครับรวมแล้วก็คือผู้ที่เข้าข่ายติดเชื้อทั้งหมด 35,713 นะครับหลัก 30,000 นะครับเพิ่มทีละ เมื่อวานนี้ 3,000 กว่าวันนี้ 4,000 นะครับเสียชีวิตเฉพาะวันนี้อย่างเดียวสร้างสถิติใหม่นะครับ ถึง475คนนะครับในประเทศอิตาลีนะครับประเทศ475 คน เมื่อวานนี้300 กว่า อันนี้ถ้าดูช่วงระหว่างที่ว่าฟิตนะครับมากกว่าประเทศจีนมากเลยครับประเทศจีน200 กว่าเอง260 กว่าคนที่ตายในช่วงที่ว่าที่รุนแรงนะครับอันนี้มาเป็นที่อิตาลีนี่475 คน รวมแล้วประเทศอิตาลีนี่ เสียชีวิตสะสมทั้งหมด 2,978 คนถ้าเป็นข้อมูลอย่างนี้ พรุ่งนี้จะแซงประเทศจีนแล้วนะครับอัตราผู้เสียชีวิต ทีนี้ในขณะเดียวกันมีผู้ที่ อาการโคม่าอยู่นะครับหรือรุนแรงคือ2มีอยู่ถึง 2,257 คนนะครับ ประเทศที่3คือประเทศอิหร่าน มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 1,192 คน นะครับรวมแล้วคือ 17,361 คนแล้วก็เสียชีวิตก็ไม่น้อยนะครับ147 คน รวมแล้วหลักขึ้นไปหลักพันแล้วนะครับที่อิหร่านเสียชีวิตทั้งหมด 1,135 คน แต่อาการรุนแรงตอนนี้ไม่มีข้อมูลนะครับเขาไม่ได้แจ้งข้อมูล ประเทศที่4ก็คือประเทศสเปนนะครับประเทศสเปนติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 2,943 คนนะครับเพิ่มรวมแล้วติดเชื้อทั้งหมด 14,769 คน เสียชีวิตวันนี้105 คนรวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด638 คนนะครับ ประเทศที่ 5 คือประเทศมีติดเชื้อเพิ่ม เฉพาะวันนี้คือ 2,967 คนนะครับ แล้วก็รวมแล้วคือผู้ติดเชื้อทั้งหมด 12,327 คน เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 2 คน รวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด 28 คน ประเทศที่ 6 ก็คือประเทศอเมริกานะครับ ติดเชื้อเพิ่ม เฉพาะวันนี้คือ 2,973 คนนะครับ209อันนี้ก็ <coughs> อเมริกาก็หนักนะครับ ติดเชื้อรวมสะสมทั้งหมด 9,176 อเมริกาเสียชีวิตวันนี้คือ 47 คนนะครับ ก็คือเสียชีวิตสะสมทั้งหมด154 คนนะครับ154 คน ทีนี้ประเทศที่ 7 ก็คือประเทศ ฝรั่งเศสนะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ก็คือ 1,404 คนนะครับ รวมแล้วประเทศฝรั่งเศสติดเชื้อ สะสมทั้งหมด 9,134 คน ประเทศฝรั่งเศสเสียชีวิตเฉพาะวันนี้อย่างเดียวคือ 89 คน รวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด 264 คน ประเทศที่ 8 คือประเทศเกาหลีใต้ประเทศเกาหลี วันนี้เพิ่มเยอะหน่อยประเทศเกาหลีใต้คือผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 152 คน รวมแล้ว 8,565 คน เสียชีวิตเพิ่ม 7 คน รวมแล้ว 91 คน ประเทศที่ 9 คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม 363 คนนะครับ รวมแล้ว 3,067 คนนะครับ เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 6 คน รวมแล้ว 33 คน ประเทศที่ 10 คือประเทศอังกฤษ วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม 676 คนนะครับ รวมแล้วทั้งหมด 2,626 เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 33 คน รวมแล้ว 104 คน ประเทศ 11 นะครับ คือประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ วันนี้ติดเชื้อเพิ่ม 346 คน รวมแล้วคือ 2,051 คน เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 15 คน รวมแล้ว 58 คน ประเทศ 12 คือประเทศออสเตรียนะครับ อันนี้มาแรงนะครับ ผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 1,843 ผมไม่ได้เก็บว่าเมื่อวานนี้เท่าไหร่ ผู้เสียชีวิตทั้งหมด 6 คน นะครับ อันนี้คือ ประเทศ 10 12 ลำดับแรกของโลกนะครับ ซึ่งอยู่ในเอเชียคือมีจีน อิหร่าน และก็เกาหลีใต้นะครับ อันนี้นอกนั้นอยู่ในยุโรปเลยโซนยุโรป แล้วก็อเมริกานะครับ ทีนี้มาดูในประเทศอาเซียน ซึ่งเราจะต้องระวังมากๆนะครับ อยู่ใกล้เรามาก ก็วันนี้ก็น่าตกใจนะครับ เพื่อพอมาเลเซียปิดประเทศ ได้ผลักดันคนไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซียให้กลับบ้าน อันนี้แหละที่จะเป็นอันตรายให้กับ คนที่อยู่โดยเฉพาะ 3-4 จังหวัดภาคใต้นะครับ ถึงจะมากเป็นน่าจะเป็น super spreader เลยนะครับ น่าจะ ถ้าไม่มีระบบการ คัดกรองที่ดีนะครับ 3-4 จังหวัดนี้อวมแน่เลยครับเจอนี่ เพราะว่าตอนนี้ในปัตตานีนะครับ ปิดไปแล้วนะครับสองอำเภอนะครับ ทีนี้มาดูว่าในอาเซียนนะครับทีนี้เราดูว่าสถิติ ในการเพิ่มแต่ละวันนี้เพื่อเป็นข้อมูลกับเราเฝ้าระวังตัวเราเองด้วยนะครับก็คือ1ประเทศมาเลเซียนะครับเฉพาะวันนี้อย่างเดียวเพิ่ม227คนรวมแล้วทั้งหมดมาเลเซียนี่900คน นะครับ900คนจะขึ้นหลักพันแล้วนะครับมาเลเซียนั้นแล้วก็ผู้ที่มีอาการหนักอยู่15คน ประเทศที่2ก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ มีติดเชื้อเพิ่ม47คน รวมแล้วทั้งหมด313คนยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะประเทศสิงคโปร์นะครับประเทศที่3ก็อีกประเทศหนึ่งที่ค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ ติดเชื้อเพิ่มเฉพาะวันนี้อย่างเดียวคือ137คนรวมแล้วทั้งหมด 309 คนนะครับประเทศอินโดนีเซีย เสียชีวิตเฉพาะวันนี้อย่างเดียวคือประเทศอินโดนีเซีย18คนนะครับรวมแล้วทั้งหมด25คนนะครับประเทศที่4ก็ประเทศเราแล้วแหละประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าสถิติของประเทศไทยนี่ทวีคูณ เรื่อยๆนะครับอันนี้เฉพาะที่ เขาเปิดเผยข้อมูลนะครับไอ้แต่ละจังหวัดนี้ผมดู เช็คดูแต่ละจังหวัดก็มีเยอะแต่เขายังไม่ได้รายงานนะครับอย่างเช่นที่อยู่ยะลา30 กว่าคนนะครับที่เขาขายว่าจะติดเชื้อนะครับแต่ว่าในระบบคงยังไม่ได้รายงาน นี้ ผมก็มีความคิดถ้าว่ายังปกปิดข้อมูลอยู่ก็จะเป็นอันตรายกับพวกเราทั่วไปนะครับ ตอนนี้ต้องเปิดเผยข้อมูลนะครับปิดข้อมูลไม่ได้แล้ว ประเทศไทยนะครับ ติดเชื้อเพิ่ม60คนวันนี้รวมแล้วทั้งหมด272คน เสียชีวิตเพิ่มไม่ใช่เสียเพิ่มไม่มีผู้ที่เสียชีวิต1คนก็ นานแล้วข้อมูลแล้วก็ผู้ที่ยังอยู่เข้าข่ายที่เจ็บหนักอยู่1คนนะครับ ประเทศที่5คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม24คน รวมแล้ว217คน เสียชีวิตวันนี้3คนรวมแล้ว17คนนะครับแล้วก็อาการหนัก1คน ประเทศที่6ก็คือประเทศเวียดนามนะครับ เวียดนาม
เชื้อเพิ่ม 8 คนรวม
ก็คือมีรวมแล้ว76คน ประเทศที่7คือประเทศบรูไนนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม12คนรวมแล้วเป็น68คน ประเทศที่8คือประเทศ กัมพูชานะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม4คนรวมแล้ว37คนก็ มีอีก2ประเทศที่ไม่มีในสารบบก็คือประเทศลาวกับประเทศพม่านะครับอันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับ2ประเทศนี้ด้วยนะครับ ที่ไม่มีผู้ที่ติดเชื้อ นะครับทีนี้ก็ <coughs> การดูแล พวกเราคงจะติดตามข่าวแล้วนะครับการดูแลว่าดูแลอย่างไรนะครับ ก็คือที่สำคัญก็คือในเรื่องของการอันดับหนึ่งก็คือจะต้องล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะครับ ด้วยน้ำสบู่หรือด้วยเจลแล้วแต่นะครับ สองคือต้องถ้าในกรณีที่เราเป็น ไม่สบาย หรือเราอยู่ในโซนที่ว่ากลุ่มเสี่ยงต้องใช้ หน้ากากอนามัยนะครับ สามก็คือของใช้ส่วนตัวนะครับห้ามใช้ปะปนกันมีอะไรบ้างของใช้ส่วนตัวอย่างเช่นผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า แก้วพวกนี้นะครับ ต้องแยกต่างหากของใครของมันนะครับต้องแยกยิ่งถ้าอยู่ ในส่วนที่เป็นโซนเสี่ยงนะครับต้องยิ่งต้องระวังมากกว่านี้นะครับ สี่ก็คือในกรณีเราก็ต้องมันสังเกตตัวเราเองนะครับ เราถ้าก็จะไปเปรียบเทียบอันนี้ยังถ้าเป็นโรคซาร์ยังไงไข้หวัดยังไงโรคโควิดยังไงให้เราดูข้อมูลตรงนั้น ถ้าเราลักษณะที่ว่าเราเข้าข่ายที่จะเป็นโรคโควิด เราก็ต้องแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างรีบด่วนนะครับ ต่อไปคือ <coughs> ข้อต่อไปนะครับก็คือในกรณีสิ่งของที่เราใช้ก็คือข้อที่5คือที่เราใช้อย่างเช่น หน้ากากอนามัยทิชชู่นะครับเราจะต้องทิ้งในที่มิดชิด ที่เจ้าหน้าที่ได้ จัดตั้งไว้หรือถ้าเราอยู่บ้านก็ต้องใส่ ในถุงดำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ถ้าเจ้าหน้าที่ได้แนะนำเราอย่างไรนะครับเราจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดบอกอย่างเคร่งครัดนะครับอันนี้ก็ต้องระวังใกล้ตัว อันนี้ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับตอนนี้ถ้าเรายัง อะไรนะ ไม่สนใจนะครับถ้าไม่สนใจในโอกาสที่เราจะติดเชื้อติดง่ายมากนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเช็คข้อมูลก็คือที่สำคัญที่สุดที่เราจะป้องกันได้ดีที่สุดก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยง ในที่มีคนจำนวนมากๆในมีคนที่จำนวนแออัดมีอะไรบ้างที่แออัดอย่างเช่น ห้าง โรงพยาบาลไม่จำเป็นไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลที่เราไป ห้างพวก ตลาดสดตลาดนัดประมาณนี้นะครับคนที่เยอะหรือว่าคนที่ชุมนุมต่างๆเราพยายามหลีกเลี่ยงนะครับตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือควรที่จะอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นที่ดีที่สุดนอกจากนี้ เราก็ควรที่จะหาอาหารเสริมมาทานบ้างนะครับไม่ต้องไปหาซื้อสั่งทางออนไลน์ได้ก็ส่งมานะครับอย่างเช่นอะไรบ้างฟรุตซีนะครับฟรุตซีก็สามารถที่จะป้องกันโรคโควิดได้นะครับ น้ำคลอโรฟิลล์น้ำขิง พวกผลไม้สุกอย่างเช่นพวกมะม่วงสุก พวกผลไม้ต่างๆเกี่ยวกับวิตามินซีนี่เราก็สามารถที่จะป้องกันได้นะครับเราก็ถ้าไม่จำเป็นนะครับเราสั่งออนไลน์มาได้นะครับอันนี้ควรที่จะ อยู่บ้านดีที่สุดนะครับอยู่บ้านดีที่สุดแล้วก็พยายาม บอกสมาชิกในครอบครัวเรานะครับอย่าไปในสิ่งที่เสี่ยงนะครับเสี่ยงนี้ผมก็ไม่กล้าไปไหนนะครับตอนนี้ ก็วันนี้ เป็นสถิติที่เราควรจะติดตามนะครับขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปด้วยดูอาที่จะป้องกันโรคโควิดนะครับเราต้องขอพรจากผู้เป็นเจ้าด้วยนะครับแต่ก็ต้องกล่าวว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص.